ชิบหายแล้วพวกเรา เออโจจีนายมีพวกปืนใช่ไหมล่ะ มีอยู่แล้ว งั้นเอามาหน่อยสิเจิดไป
Heavy machine gun. Enemy chaser. Shotgun.
ทำไมพวกนั้นไปนานจังเลยวะ เดี๋ยวพวกมันก็มา เอ้ยไปไหนรอด้วย ฟูหัวแตกเลย headshot เฮ้ยพวกนาย เฮ้ย อย่าเข้ามาหนีไป อะไรนะ กูเตือนมึงแล้วอย่าเข้ามาเดี๋ยวมึงตาย อือหือ เห็นไหมชิบหายแล้วไงกระสุนพวกเราหมด ไม่เป็นไรเว้ยกูมีกระสุนสำรอง ชิบหายแล้วไง พวกมันมาเยอะว่ะ
Oh shit. Here we go again.